ชงดื่มแล้วหน้าใสกิ้งนะคะ แล้วก็ผิวพรรณดูเปล่งประกายนะคะ ไร้ฝ้าไร้กระจุดด่างดำและปวดข้อเข่าก็ช่วยได้นะคะสำหรับผู้มีความเมื่อยล้านะคะ เราก็สามารถที่จะ ช่วยบรรเทาอาการได้นะคะสำหรับ Varp Collagen ในเซตนี้นะคะนี่นะคะ Varp Collagen เซตนี้นะจ๊ะ กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในช่วงโปรโมชั่นสิ้นปีนี้นะคะ เพื่อนคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะสำหรับ Varp Collagen สรรพคุณของทางเราได้อธิบายไว้แล้วนะคะ ว่า Varp Collagen ตัวนี้สามารถช่วยเราได้อะไรบ้างนะคะ ทั้งผิวออร่านะคะ ทั้งลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ผิวพรรณสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสนะคะสำหรับผู้ที่มีความ ปัญหาเรื่องผิวเหี่ยว หรือว่าปัญหาผิวหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยก่อนวัยหรือว่าฝ้าแดดฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถใช้ Varp Collagen ตัวนี้ได้นะคะสำหรับผู้ที่ มีปาร์ตี้หนักๆก็แล้วแต่นะคะ สามารถที่จะ ชงดื่มแล้วก็สดชื่นได้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ผิวใสแล้วก็สวยด้วยทุกวันนะจ๊ะชะลอความ เด็กให้อยู่กับเราตลอดไปนะจ๊ะสำหรับราคาสินค้าก็จะอยู่ที่กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการ Varp Collagen แล้วก็กาแฟแล้วก็ดีท็อกเราก็จะมีเซ็ตห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็มีนะคะสามกล่องก็มีนะคะเราก็ขายเป็นแพ็คเซ็ตก็ได้นะจ๊ะ Varp Collagen ของทางเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าคนไหนสนใจก็สามารถ สั่งได้เลยนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสองกล่องสามร้อยนะคะ ส่งทั่วไทยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ก็คือสองกล่องสามร้อยก็จะมีค่าขนส่งอีกห้าสิบบาทนะจ๊ะ เพื่อนคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะจ๊ะ แม่ค้าใจดีแล้วก็น่ารักแล้วก็สวยทุกวันทุกวันนะจ๊ะ เพื่อนคนไหนต้องการมองโปรโมชั่นตัวไหนก็ สามารถจัดมาได้เลยนะคะ เพราะว่าวาสนาก็ จัดอยู่ตลอดเวลานะคะ เกี่ยวกับสินค้าต่างๆนะคะ แล้วก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ ก็มีโปรโมชั่นดีท็อกให้กับลูกค้านะคะสำหรับผู้ที่เป็นริดสีดวงนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับผู้ที่ท้องผูกอยู่นะคะ ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ ก็จะแจกของขวัญให้กับเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่สั่งก่อนได้ก่อนนะคะ ในเซตนี้นะคะ เราจะจัดโปรโมชั่นให้กับทางคุณนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นการแจกน้ำหอม หรือแม้ว่าจะเป็นการแจก gift set อะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนก็สามารถติดต่อได้ที่เพจนะคะ ก็จะมี Varp Collagen นะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ กาแฟของทางเราก็จะมีกาแฟมอสซ่านะคะ กาแฟมอสซ่าของทางเราเป็น gift set อย่างนี้ก็คือจะอยู่ที่ สาม ชิ้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สาม ชิ้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าสนาก็คือขายวนไปอยู่นะคะ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งสิ้นปีแล้วเราก็จะมีโปรโมชั่น เอ็น เค อีกหนึ่งกล่องให้นะคะ ก็ยังมีสินค้า เหลือไม่กี่ชิ้นเองนะคะ ในช่วงโปรโมชั่นของสิ้นปีนี้นะคะ เพื่อนคนไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ ว่าสนใจสินค้าตัวไหนนะคะของทางเพจเรานะคะ เราก็จะมีทั้งน้ำหอมนะคะ น้ำหอมก็เป็นมาดามฟินอยู่นะคะ น้ำหอมมาดามฟินตัวนี้นะคะ น้ำหอมมาดามฟินตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนะคะณตอนนี้นะจ๊ะ เพื่อนคนไหนสนใจขาย หรือว่าสนใจจะไปจำหน่ายต่อก็ได้อยู่นะคะ ก็จะใช้อยู่กันเรื่อยๆนะคะ นี่แกะกล่องมาก็ใช้กลิ่นนี้อยู่นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อน ให้กับญาติมิตรสหาย ให้กับคนรู้จัก ให้กับ ผู้ที่มีอุปการะคุณต่างๆก็ได้ก็ง่ายอยู่นะคะ แล้วก็ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียด แล้วก็ดูแล้วก็มีแบบเป็นเทรนด์ของสินค้ามาแรงนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่หรูหรานะคะ เพราะว่าโฆษณาเขาก็ยิงกันอยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องอธิบายมากนะคะ ส่วน Varp Collagen ของทางเรานะคะ เราก็ขายอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ มีอยู่ตลอดตลอดนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะจัดโปรอยู่ประมาณสามชิ้นนะคะ